สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับช่อง GOTUCK Story นะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องดาบพิฆาตอสูรครับตอนนี้ยอมรับเลยครับว่าคงหาการ์ตูนเรื่องอะไรที่จะมาแทนที่ดาบพิฆาตอสูรในรอบหลายปีนี้ได้คงอีกนานมากๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นแอนิเมชัน หนังสือการ์ตูนก็ที่สำคัญนะครับแล้วก็ภาพยนตร์เนี่ยผมเชื่อว่าดาบพิฆาตอสูรนี่จะต้องแบบว่ายังอยู่ในใจของเราไปอีกนานแสนนานนะครับแล้วก็เป็นไปได้ว่ามันอาจจะมี spin-off ภาคต่างๆอะไรก็ว่าได้ครับหลังจากที่การ์ตูนเรื่องนี้มันจบไปแล้วครับผมเชื่อว่านะครับสำนักพิมพ์ของชูเอชะคงจะไม่ยอมให้ผลงานอันนี้หยุดแค่ตรงนี้อย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยครับเราต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าการที่ดาบพิฆาตอสูรมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยอาจารย์ Koyoharu Gotouge ครับแกก็ถือว่าต้องฝ่าฟันอุปสรรคมาอย่างยาวนานมากๆครับกว่าที่ดาบพิฆาตอสูรเนี่ยจะเป็นการ์ตูนยอดฮิตทั่วโลกให้เราได้อ่านกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญนั้นการ์ตูนเรื่องดาบพิฆาตอสูรเนี่ยก็คือมันต้องผ่านหลายโครงสร้างมากๆนะครับก่อนที่เราจะดูดาบพิฆาตอสูรในอย่างปัจจุบันนี้ฮะเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยครับว่ามีต้นแบบมาจากอะไรกันบ้างนะครับใครที่เข้ามาใหม่นะครับไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนครับเพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องทาง GOTUCK Story กันด้วยนะครับคือต้องย้อนไปที่เมื่อปี 2013 ครับอาจารย์ Koyoharu Gotouge นะเดี๋ยวผมขอจะเรียกสั้นๆว่าเป็นอาจารย์เคแล้วกันครับอาจารย์เค และเมื่อปี 2013 นะครับอาจารย์แกได้ส่งเรื่องสั้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญนั้นเรื่องสั้นของอาจารย์เคเนี่ยแกได้รับรางวัลนักเขียนหน้าใหม่ครับครั้งที่ 70 ของชูเอชานั่นก็คือโชนันจัมป์ Newcomer นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นการสร้างปรากฏการณ์ของอาจารย์ที่ดีครับที่ได้รับรางวัลและหลังจากนั้นนะครับพอเมื่อปี 2014 เนี่ยโดยเรื่องสั้นที่อาจารย์เขียนนะครับมีชื่อว่า kagarigari ครับเนื้อเรื่องมันก็จะเป็นประมาณว่าในเมืองญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีคดีฆาตกรรมที่แบบว่าสุดแปลกประหลาดมากๆครับโดยเชื่อว่าคนที่กระทำนั้นมันไม่ใช่มนุษย์นะครับมันเป็นแวมไพร์หรือไม่ก็ปีศาจนั่นเองครับเนื้อเรื่องย่อมันก็อาจจะเป็นเหมือนแบบดาบพิฆาตอสูรที่เราอ่านในปัจจุบันนะครับแต่ว่าอันนี้คือเป็นต้นแบบของดาบพิฆาตอสูรโดยตรงนะครับเมื่อปี 2013 มันก็คิดดูกันว่ากี่ปีนะครับจนถึงมาเป็นดาบพิฆาตอสูรที่เราดูในปัจจุบันเนี่ย คือเป็นคดีที่แปลกประหลาดครับที่แบบว่าเป็นการจู่โจมโดยแวมไพร์ครับแล้วก็คนที่จะมาปรากฏตัวในการปราบ แวมไพร์ตัวนี้ครับก็เป็นเด็กผู้ชายวัยหนุ่มนะครับน่าจะเป็นประมาณอายุ 16-18 ได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนั้นมีแขนข้างเดียวนะครับแล้วก็ถือดาบไว้ปราบปีศาจน่าจะเป็นแบบต้นแบบต้นฉบับของทันจิโร่นะครับแล้วก็มูซันที่เราดูในปัจจุบันนะครับพอหลังจากที่อาจารย์ได้รับรางวัลครับก็ถือว่าเป็นการสร้างปรากฏการณ์เมื่อปี 2013 ทีเดียวครับว่ามีการ์ตูนแนวนี้ที่ถือว่าน่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับพอมาเมื่อปี 2014 ครับอาจารย์แกก็ได้ส่ง 2 เรื่องสั้นนะครับที่เรียกว่าสร้างความ Impact สะเทือนวงการของหนังสือการ์ตูนของชูเอชะนะครับนั่นก็คือเรื่องคุณรักคัตสึนะครับถ้ามุดผมอ่านผิดผมต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่ามันชื่อมันอ่านยากมากๆแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็ชื่อได้ว่าจิงูซางงูนะครับสองเรื่องสั้นเนี่ยคือถือว่าได้ลงเรื่องสั้นก็จริงครับที่สำคัญนั้นผ่านทางกองประชุมนะแกก็ไม่ได้ถือว่าได้ลงเป็นเรื่องยาวหรือได้เขียนเนมต่อก็ทำให้มันเป็นหนังสือการ์ตูนเรื่องสั้นที่อาจารย์เขียนในเมื่อปี 2014 ครับก็ ไม่ได้ไปต่อครับแล้วก็หลังจากนั้นเมื่อปี 2015 เนี่ยจารย์เคเนี่ยแกก็ได้ส่งเรื่องใส่เรื่องหนึ่งนะครับที่เป็นเกี่ยวกับแนวโลกแฟนตาซีและเกี่ยวการเกิดใหม่ขึ้นมาจากนรกครับแล้วก็ที่สำคัญนั้นเรื่องนั้นก็ไม่ผ่านในกองประชุมอีกเช่นเคยนะครับจนทำให้อาจารย์เคของเราเริ่มคิดหนักแล้วครับว่าถ้าไม่เมื่อปี 2015 นะครับสมมติว่าอาจารย์เคเนี่ยแกได้ส่งเรื่องสั้นเรื่องใหม่ไปแล้วก็ผ่านทางกองประชุมแล้วปรากฏว่าไม่ได้รับการสานต่อในการที่จะได้เขียนเป็นซีรีส์เรื่องยาวนะฮะอาจารย์เคแกก็เลยได้ตัดสินใจว่าแกจะอาจจะเลิกเขียนหนังสือการ์ตูนแล้วก็เป็นเลิกเขียนกันอย่างถาวรเลยนะฮะทำให้แรงฮึดแรงสุดท้ายของอาจารย์เนี่ยก็ได้ย้อนไปถึงเรื่องเก่าๆที่แกเคยเขียนมานะครับดังนั้นนะครับทางบก.จึงได้ติดต่อกับอาจารย์ว่าอยากให้อาจารย์มาเขียนครับแต่ว่าอาจารย์แกก็รู้จะเอาเรื่องอะไรมาเขียนต่อแล้วเพราะว่า3เรื่องที่แกเขียนมาทุกอย่างดูถูกปัดตกออกมาเลยครับแต่กองที่ประชุมกองบก.นะครับดังนั้นอาจารย์แกก็เลยเอาเรื่องของเมื่อปี 2013 ที่แกได้รับรางวัลนะฮะนั่นก็คือเรื่อง Kagarigari หรือนักล่านักล่านั่นเองครับมาต่อยอดใหม่เพียงแต่ว่า คราวนี้อาจารย์ก็ถือว่าได้แรงบันดาลใจในการเขียนเรื่องใหม่อีกเรื่องหนึ่งที่จึงได้มาเป็นชื่อนากาเละพิฆาตอสูรครับแต่ว่าพอ อาจารย์แกเขียนเรื่องนี้ส่งไปทางบก.ครับแล้วก็ทางบก.ก็ได้เอาเข้าไปที่ประชุมนะฮะปรากฏว่าทางที่ประชุมนี่ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะมาคูแน่นอนนะครับว่าบางทีตัวละครของ นางาเละเนี่ยมันจะจืดจางและแบบจืดชืดเอามากๆนะครับที่แบบว่าตัวละครมันดูแบบมันดูหดหู่ครับหดหู่พระเอกของเราเนี่ยมันเป็นคนที่แบบว่าถูกพ่อแม่ทิ้งแต่เด็กๆนะครับแล้วก็ไม่มีที่มาที่ไปอะไรเลยแบบถูกพ่อแม่โกหกว่าจะกลับมารับแต่ก็ไม่ได้กลับมารับก็คือผู้นี้คือเด็กถูกทิ้งนะครับแล้วก็มีอาจารย์คนนึงอ่ะก็น่าจะเป็นเหมือนแบบตัวละครในดาบพิฆาตอสูรที่อาจารย์คนนึงมาช่วยเหลือทันจิโร่ในการฝึกวิชาครับก็มาฝึกวิชาเพื่อมาต่อสู้กับปีศาจเพราะว่าเด็กตอนนี้คือเขาไม่มีค่าอะไรเหลืออีกแล้วเนี่ย ก็ได้มาต่อสู้ฝึกวิชากับอาจารย์คนนี้ครับจนเก่งแล้วก็สามารถเข้าร่วมกับในการคัดเลือกต่อสู้กับปีศาจครับหลังจากนั้นนะครับพอนากาเระก็ได้ทำการคัดเลือกครับแต่ว่าก็ต้องแลกด้วยกับการสูญเสียอะไรหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็น แขนขวานะครับแล้วก็ดวงตาที่ไม่สามารถมองเห็นแล้วก็ที่สำคัญนั้นก็ยังสูญเสียขาซ้ายและขาขวาด้วยเรียกได้ว่าเป็นคนที่แบบพิการเต็มตัวครับหลังจากนั้นนะครับเด็กที่ชื่อนางาเระเนี่ยก็ออกทำการล่าปีศาจที่มีอยู่ทั่วญี่ปุ่นนะครับ พอเรื่องนี้พอผ่านครับที่กองประชุมกองบรรณาธิการของชูเอชะนะครับก็ปรากฏว่า ทางที่ประชุมเนี่ยก็อยากให้มีการดัดแปลงเนื้อเรื่องอีกหน่อยครับแล้วก็ถือว่าเป็นครั้งนี้เป็นการเรียกว่า deadline มากๆแล้วครับว่าเรื่องนี้จะได้ไปต่อหรือไม่ได้ไปต่อครับดังนั้นทางบก.ที่จะติดต่อกับทางอาจารย์เคเนี่ยก็ได้ติดต่อกับอาจารย์ทางโทรศัพท์ครับตอนนั้นต้องยอมรับนะว่ามีนักเขียนหลายคนมากๆนะครับที่แบบว่าส่วนมากนะที่แบบว่าเป็นนักเขียนหน้าใหม่เนี่ยจะยังไม่ได้แบบเดินทางมาที่อยู่หอใกล้ๆกับทางสำนักพิมพ์ของชูเอชะครับถ้าอยากรู้ความอ้างอิงว่า เวลานักเขียนเดินทางส่งผลงานอะไรกันยังไงเนี่ยให้เราไปดูการ์ตูนเรื่องนี้ครับนั่นก็คือบาคูแมนนะครับมันจะมีบอกทุกอย่างเลยว่าบางคนนะฮะก็จะต้องติดต่อกับทางบก.ผ่านทางโทรศัพท์ผ่านทางแฟกซ์เท่านั้นเพราะบางคนก็แบบไม่อยากมาจากบ้านเกิดไกลๆอะไรอย่างนี้นะครับก็ต้องติดต่อกันทางนั้นนะฮะดังนั้นทางบก.ก็ได้ติดต่ออาจารย์เคเพราะว่าดันอยู่กันคนละที่กันนะว่า จะทำยังไงที่จะทำให้เรื่องนี้ได้ไปต่อนะครับอาจารย์เคครับก็ได้บอกว่างั้นเอาแบบนี้ไหมล่ะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะดังหรือเปล่านะคือตัวละครที่อาจารย์เคแกคิดไว้ในหัวนะครับก็เหมือนประมาณว่าเป็นเด็กคนหนึ่งที่ขายถ่านแล้วปรากฏว่าพี่น้องของครอบครัวของเด็กคนนี้เด็กที่ขายถ่านเนี่ยถูกฆ่าหมดเลยดังนั้นนะครับบก.เนี่ยบก.ที่ติดต่อกับทางอาจารย์เคแกก็เลยแบบปิ๊งไอเดียว่านั่นแหละเอาเรื่องนี้มาเป็นพล็อตเรื่องดีกว่า พอเอาเรื่องนี้มาเป็นพล็อตเรื่องครับก็ทำให้อาจารย์เคได้เปลี่ยนบทของนางอะไรพิฆาตอสูรครับแล้วก็ได้เปลี่ยนชื่อใหม่ว่านางอะไรเนี่ยมันคงดูแบบมันไม่ดึงดูดครับเขาก็เลยทางบก.ก็เลยช่วยเสนออาจารย์แบบเปลี่ยนชื่อ ผมเท่าที่ผมอ่านในหนังสือในเรื่องนี้นะมันจะมีบอกหมดเลยนะครับว่าการเปลี่ยนชื่อของดาบพิฆาตอสูรเนี่ยเขาจะบอกไว้หมดเลยนะครับว่าการเปลี่ยนชื่อจากนางอะไรพิฆาตอสูรเนี่ยเปลี่ยนชื่อหลายชื่อมากๆแล้วก็ให้ทางบก.ช่วยกันเลือกครับว่าจะเอาชื่อไหนเหมาะสมดีครับก็มีโอ้โห 7-8 ชื่อได้ครับที่อาจารย์เขียนเขาก็ได้เปลี่ยนชื่อจากนางอะไรครับนางอะไรพิฆาตอสูรเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นดาบแทนครับแล้วก็ใส่คำว่าจากฆ่าเนี่ยก็เป็นเพิ่มเป็นพิฆาตแทนนะครับจะได้แบบว่าดูแบบมี impact พลังมากขึ้นนะฮะนี่ก็ถือว่าได้เป็นปฐมบทก่อนที่จะเป็นดาบพิฆาตอสูรที่เราดูแบบยอดฮิตน้ำตาไหลน้ำตาร่วงกันถึงปัจจุบันนะฮะและที่สำคัญนะครับนากาเลพิฆาตอสูรนะทางบก.จึงติดต่อกับอาจารย์เคนครับว่าต้องการแบบให้มีกิมมิคอะไรที่แบบดูแบบรุนแรงจากนากาเลไหมที่แบบไม่ต้องการให้มันจะจืดจางครับ อาจารย์เคก็ได้บอกว่างั้นต้องการให้มีบาซูก้าออกมาจากขาไหมนะฮะโอ้โหคิดในใจ นากาเลนี่แบบเป็นคนพิการไม่พอแล้วมีบาซูก้าโผล่มาจากขา ทางบก.เลยบอกครับว่าอย่าดีกว่าครับอาจารย์ก็ถือว่าเป็นการที่คุยที่แบบว่าทำให้ทางบก.นี่แบบว่ารู้สึกผมว่าน่าจะฮาแบบไม่รู้ลืมครับว่า ดังนั้นนะครับเรื่องนากาเล่กับ kagarigari เนี่ยถือว่าเป็นต้นฉบับที่สำคัญมากๆที่ทำให้เป็นดาบพิฆาตอสูรที่เราดูยอดฮิตอย่างปัจจุบันนะครับผมเชื่อว่าเรื่องนี้จะต้องตึงตาใจใครหลายๆคนอีกแน่นอนครับเพราะว่าดาบพิฆาตอสูรนี่ก็ไม่ได้ว่าเป็นการคิดการกลั่นกรองอย่างทีเดียวของอาจารย์เคโดยทีเดียวนะครับและที่สำคัญคือแกต้องผ่านถึง2เรื่องเอาเรื่องจาก kagarigari นะครับมาต่อยอดมาเป็นนางอาเละพิฆาตอสูรอีกทีนึงแล้วก็ที่สำคัญนะถึงจะมาเป็นดาบพิฆาตอสูรเรียกได้ว่ามีต้นฉบับถึง2เรื่องทีเดียวเลยครับไงก็คลิปนี้ก็จะไม่ได้มีอะไรมากครับอาจจะเป็นการเล่าเรื่องที่มาที่ไปของดาบพิฆาตอสูรนะครับว่ากว่าจะมาถึงดาบพิฆาตอสูรที่เราอ่านยอดฮิตปัจจุบันเนี่ยมันผ่านมากี่เรื่องกี่เรื่องผ่านกระบวนการคิดมาอะไรยังไงบ้างไงก็ใครที่ดูคลิปนี้แล้วไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนครับเพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องทาง GOTUCK Story ด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าผมจะเอาเรื่องอะไรมาพูดอะไรต่อไปไงก็รอติดตามกันได้เลยนะครับส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาแค่นี้ไปก่อนสวัสดีครับ